สวัสดีนะคะ อี พี ที่สองเก้าเจ็ดมาแล้วจ้า งานผ้าไหมอิตาลีนะคะนิจิตอลนะคะคุณขาเป็นแขนสั้นอกตัวนี้อยู่ห้าสิบสองนิ้วนะคะพี่บีแค่สี่สิบ สี่สิบสองนะคะใส่งานนิจิใส่งานอกห้าสิบสองอยู่ค่ะพี่บีจับ match กับกางเกงนะคะลายผ้าสวยๆหรือบางท่านบางทีเอ๊ะฉันจะไปใส่ยังไงใส่แบบไหนนะคะ set up ให้ดูเลยค่ะคุณพี่บีใส่นะคะตัวนี้สีแดงค่ะเอวตัวนี้อยู่ที่นะคะยี่สิบแปดนะคะสี่สิบแปดกันไปเลยสำหรับกางเกงนะคะจะอยู่ใน อี พี ที่แล้วคุณสามารถเอาไปจับ match นะคะได้เลยนะกับนะคะคอลเลกชันแบบนี้ค่ะพี่บีจับ match นะคะสีน้ำตาลนะคะกับตัวนี้น้ำตาลเหมือนกันนะคะเข้มกับอ่อนเก๋ๆกันไปเลยนะคะถ้าใครชื่นชอบแจ้งได้เลยหรือใครจะจับ match นะคะกับสีม่วงก็แบบนี้ได้เลยค่ะ นี่นะคะคุณขาจับ match ได้เลยเหมือนกันเอ่อกางเกงเป็นม่วงเพราะว่าชายเสื้อเรามันมีสีอยู่นะคะคุณสามารถเอาไป match แบบนี้ได้เลยเก๋ๆสวยๆนะคะถ้าใครชื่นชอบดีไซน์รุ่นนี้คอลเลกชันนะคะตัวนี้แจ้งน้องแอดมินมาได้เลยสำหรับรุ่นนี้เรามีนะคะสีค่ะสีเป็นสีน้ำตาล ตามมาด้วยนะคะสีขาว เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวพี่บีให้ดูสีเนาะมีหกสีด้วยกันพี่บีเลือกใส่นะคะสีแดงเพราะว่าเลือกใส่กางเกงนะคะแดงเหมือนกัน สามารถจับ match แบบนี้ได้เลยนะคะตัวนี้เราเรียกนะคะชมพูค่ะเห็นไหมคะตรงนี้มีหลายสีเพราะฉะนั้นคุณ match ได้กับหลายสีมากค่ะสีขาวนะจ๊ะต่อด้วยนะคะสีดำค่ะ ตัวนี้เราเรียกนะคะสีกลมแล้วก็น้ำตาลนะคะรุ่นนี้มีหกสีด้วยกันพี่บีใส่แดงกับราคานะคะพิเศษพิเศษแบบนี้ค่ะส่วนกางเกงก็อย่างที่คุณเห็นนะคะพี่บี match ให้คุณดูว่าขาวเรา match กับกางเกงขาวได้เลยดำนะคะจับ match ดำได้เลยส่วนดำนะคะเรายังสามารถใส่นะคะไม่ว่าจะเป็นแดงหรือนะคะคุณขาอ่านี่สีดำ อ่ะนี่ match ให้ดูนะคะว่ามันสามารถเปลี่ยนได้เห็นไหม พี่บีใส่กางเกงแดงนะคะเสื้อดำก็เก๋ค่ะใครชื่นชอบนะคะสีไหนสีอะไรจับจองได้เลยนะคะอ้าวนี่สีขาวเห็นไหมคะ match ให้ดูนะคะเพราะว่าอันนี้มีนะคะสีขาวค่ะ เห็นไหมคะเก๋ๆชิวๆเลยนะคะคุณขาคอลเลกชันที่พี่บีเสิร์ฟให้ในช่วงนี้ถ้าคุณจะเห็นว่าส่วนมากแล้วพี่บี เริ่มเริ่มดีกว่าพี่บีใช้คำว่าเริ่มนะคะพี่จะจับ match นะคะเป็นกางเกงให้คุณบ้างเป็นเสื้อให้คุณบ้างเพื่อให้คุณมีความเห็นเปลี่ยนต่างว่าเอ๊ะถ้ามัน match กับแบบนี้แล้วมันจะเป็นแบบไหนแล้วถ้ามัน match กับแบบนั้นแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะก็เลยนะคะได้มีโอกาสนะคะนำเสื้อนำกางเกงมา matching ให้คุณลูกค้าค่ะใครสนใจนะคะงานแบบนี้พิมพ์คอมเมนต์ให้พี่บีนะคะว่าเอ๊ะถ้าเราหากางเกงรุ่นนี้มา match กับอันนี้ถ้าใครชื่นชอบนะคะคลิปแบบนี้แจ้งพี่บีนะคะเพื่อจะได้นะคะทำคลิปสวยๆนะคะจับ matching ลายผ้าเก๋ๆเสิร์ฟคุณลูกค้าค่ะใน อี พี นี้นะคะก็ฝากนะคะนี่ลิงก์ ไลน์ แอดและเบอร์โทรไว้ด้านล่างแบบนี้ให้กับคุณลูกค้าเลยถ้าใครชื่นชอบนะคะสีไหนสีอะไรก็คอมเมนต์มาให้กันได้เลยนะคะกับคลิปนะคะเสื้อผ้าลายเก๋ๆสวยๆแบบนี้ใน อี พี นี้นะไปก่อนนะคะแล้วเราเจอกันใน อี พี ต่อไปสำหรับคลิปนี้กราบขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะกับงานเสื้อสวยๆแบบนี้เลยนะคะ